ชาคริตแอน ประกาศข่าวดีลูกชายคนเดียว น้องโพ กำลังจะมีสมาชิกใหม่ หลังจากพระเอกหนุ่ม ชาคริตแย้มนาม ที่ภรรยาสาวสวย แอนภัทธิรา หลังให้กำเนิดลูกชาย น้องโพ ไปนั้นบอกเลยว่าตั้งแต่มีลูกมา ชาคริตแย้มนาม ก็ได้สลัดคราบลายเจ้าชู้ไปอย่างถาวร เพราะเจ้าตัวออกอาการเห่อลูกชายหนักมาก ต้องบอกว่าล่าสุด ชาคริตแอนภัทธิรา นั้นก็ได้ประกาศข่าวดีหลังลูกชายคนเดียวอย่าง น้องโพ กำลังจะมีน้อง โดยชาคริตนั้นได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอด้านการทำเด็กหลอดแก้ว เพื่อวางแผนการมีลูกคนที่สองแล้ว โดยระบุข้อความว่าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับ อยากให้พี่โพมีน้องแล้ววอวอวันนี้มีโอกาสเข้ามาปรึกษาคุณหมอเหมา นายแพทย์ กิตทวีรัตนวัฒนศิลป์ที่สมาย ไอ วี เอฟ คลินิกคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านการทำเด็กหลอดแก้ว สำเร็จมากกว่า สามร้อย เคสต่อปีเพื่อวางแผนการมีลูกคนที่สองของเราค่ะ วันนี้ก็เข้ามาตรวจร่างกาย ตรวจเช็คฟองไข่กันได้คุยกับคุณหมอคุณหมออธิบายข้อมูลให้ฟังแบบเข้าใจง่ายมีภาพประกอบทุกขั้นตอน หมอใจดีใจเย็นถามอะไรตอบได้ทุกคำถาม ดีใจที่ได้เข้ามาเจอคุณหมอเคลียร์ทุกคำถาม แอท สมาย วี เอฟ